พิธาลิ้มเจริญรัตน์เดือดกลางสภาผู้พิการหนึ่งแสนล้านคนในประเทศไทยยังไม่ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาล เดี๋ยวนะ ผู้พิการหนึ่งแสนล้านคนในประเทศไทยยังไม่ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาล เอ่อ บนโลกใบนี้มีประชากร แปดพัน ล้านคน แต่ในประเทศไทยมีผู้พิการหนึ่งแสนล้านคน คือไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมคุณพิธาถึงได้ลุยขนาดนี้ในการประชุมสภาครั้งที่ผ่านมา ไม่สมกับที่เหล่าพลพรรคส้มอวดอวยให้เป็นแคนดิเดตนายกที่จะนำพาประเทศนี้ไปสู่จุดมุ่งหมายของส้มเลย เพราะแม้แต่สไลด์ง่ายๆเนี่ยก็ยังทำผิด อันนี้ก็ไม่แปลกใจว่าทำไมธุรกิจครอบครัวของตนเองถึงเจ๊ง ได้ข่าวว่าไปบริหารแก๊ปก็เจ๊งนะครับ ไม่แปลกใจเลย เพราะแค่นี้ก็ยังทำไม่รู้เรื่องหรืออาจจะเป็นเพราะว่าคุณพิธาใช้เวลาในการขึ้นรถแห่หาเสียงมากจนเกินไปก็เลยทำให้งานในสภาอย่างเช่นการอภิปรายงบประมาณเนี่ยมันถึงได้ออกมาลุยไล่ออกมาแบบสภาพดูไม่จืด ก็อยากให้ไปปรับปรุงพัฒนา อันนี้ก็พูดไม่รู้กี่ครั้งแล้ว แต่ก็ยังเหมือนเดิม ห้าบาทสิบบาท ไม่สมกับภาษีของประชาชนที่จ่ายให้เป็นเงินเดือนเพื่อไปทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลก็ไม่มีอะไรจะพูดมากไปกว่านี้นะครับ เดี๋ยวติ่งส้มเขาจะกรี๊ดรับไม่ได้ในสิ่งที่มันเป็นข้อเท็จจริง เรื่องคุณสมบัติของคุณพิธา เรื่องสติปัญญามันสมอง ยอมรับแหละว่าพูดเก่ง แต่มันก็คนละเรื่องกับสติปัญญาจริงไหมครับ
เมื่อไหร่พิธาจะได้เป็นนายกสักทีหนึ่ง